English with Teacher Ann. Hello everyone, how are you today? เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่คุณครูเอามาฝากนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ describing people's appearance หรือการอธิบายลักษณะภายนอกของคนนั่นเองนะคะ ในการอธิบายลักษณะภายนอกของคนนะคะ ก็จะมีหลายส่วนนะคะ แต่ว่าวันนี้ส่วนที่ครูจะนำมาฝากนักเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนด้านบนนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เริ่มจาก nose ก่อนเลยค่ะ nose คือจมูกใช่ไหมคะ mouth ปาก lips ริมฝีปาก eyes ตา hair ผม แล้วก็ face ใบหน้านะคะ วันนี้จะเป็น part ที่1นะคะ ครูจะพาอธิบายลักษณะใบหน้านะคะตั้งแต่คอขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มต้นนะคะ เริ่มจาก eye ก่อนเลยค่ะ ถ้าตาหนึ่งข้างเราใช้คำว่า eye ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตาสองข้างปกติคนเรามีตาสองข้างเนาะ เราก็จะเติม s เข้าไปค่ะ เป็น eyes เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเราจะใช้คำว่า eyes นะคะทุกคน ในการที่เราจะอธิบายลักษณะของตานั้นนะคะ มันก็จะคำที่เอามาอธิบายลักษณะของตา อธิบายลักษณะของคำนาม หรืออธิบายลักษณะของคำสรรพนามเนี่ย เขาเรียกว่า adjective นะคะ ซึ่ง adjective เนี่ย เวลาที่เราเอามาเรียงกัน มันก็จะมีเป็น adjective order เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือ opinion opinion ก็คือความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นโดยทั่วไป 2 size ขนาดนะคะ 3 shape นะคะ ก็คือลักษณะ และสุดท้าย color ก็คือสี เราเอาคำที่เป็น adjective เหล่านี้นะคะ มาวางไว้ข้างหน้า eyes ซึ่งเป็นคำนามนะคะ เพื่อที่จะขยาย eyes นั่นเองนะคะว่าตาของเรามีลักษณะยังไง มีสียังไง มีขนาดยังไง แล้วก็ความคิดเห็นโดยทั่วไปยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ opinion ความคิดเห็น beautiful attractive beautiful แปลว่าสวย ที่สวยนะคะ attractive ที่มีเสน่ห์ พอเราเอามาใส่นำหน้า eyes แล้วมันก็จะได้ว่า beautiful eyes attractive eyes นะคะ ต่อไป size ง่ายๆเลยค่ะ มี big โตนะคะ ตาโต small ตาเล็กนะคะ แล้วก็มี shape นะคะ ที่เป็นลักษณะของตา อย่างเช่น monolid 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 ก็คือตาแบบแค่ชั้นเดียวนะคะ hooded eye ตาแบบชั้นในนะคะ ตาชั้นหลบในนะคะ หรือเป็น almond eyes almond eyes นะส่วนมากจะเป็นตาแบบสำหรับแบบคนเอเชียนะคะ ตาสวยนะคะ almond eyes ต่อไป color หรือสีนั่นเองนะคะอ่ะถ้า blue ใช่ไหมคะ สีฟ้าเอามาใส่ข้างหน้า eyes ก็จะเป็น blue eyes ตาสีฟ้า gray eyes ตาสีเทานะคะ black eyes ตาสีดำ brown eyes ตาสีน้ำตาล ทีนี้พอเราได้คำศัพท์มาแล้วเราก็จะมาเรียงประโยคค่ะ อย่างเช่นเป็น opinion size แล้วก็ color อย่างเช่น ดูตาสีฟ้าฟ้าสวยใช่ไหมคะ แล้วตาโตด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาเรียงเป็นประโยคก็จะได้ว่าเป็น beautiful big blue eyes เวลาแปลก็จะได้เป็นตาสีฟ้าโตสวยนะคะ หรือถ้าเราไม่อยากจะ ใช้ adjective เยอะเกินไป เราก็ใช้แค่ 2 ตัวก็ได้ เป็น big blue eyes ก็ได้ หรือเป็น big eyes หรือว่า blue eyes ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไป hair hair ก็คือผมนะคะ hair ตัวนี้ไม่เติม s นะคะ เพราะเราถือว่าเส้นผมเป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนามที่นับไม่ได้ก็จะไม่มีการเติม s นะคะเด็กๆในการที่เราจะมาดู อธิบายลักษณะของผมนะคะ ก็จะมาเรียงตามนี้เลยนะคะ มี size shape ก็ color ค่ะ เริ่มต้นค่ะ size ก่อนเลย ผมยาว ผมยาวเขาใช้คำว่า long hair ถ้าผมประบ่าก็จะเป็น shoulder length hair ผมสั้นก็เป็น short hair ต่อไป shape นะคะ shape ถ้าผมตรง เขาจะใช้คำว่า straight hair ผมหยิกเป็น curly hair ถ้าผมลอนหรือผมหยักศกนะคะ ก็จะใช้เป็น wavy hair ค่ะ ถ้าเป็นทรงผมผู้ชายบ้างนะคะ ถ้าเป็นแบบผมชี้ผมตั้งๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น spiky hair นะคะ ถ้าเป็นหัวล้านนะคะ ก็จะเป็น bald นะคะ ต่อไป color black hair สีดำ blonde hair สีบลอนด์นะคะ silver hair สีเงิน white hair สีขาวนะคะ ทีนี้พอเราได้แบบคำศัพท์ที่เป็น size ที่เป็น shape แล้วก็เป็น color แล้ว เราลองเอาคำพวกนี้มาเรียงเพื่อที่จะอธิบายลักษณะของผมดูกันนะคะ ยกตัวอย่างตัวนี้ค่ะ long wavy blonde hair เอาขนาดขึ้นก่อน เอา shape ตามมา แล้วก็ตามด้วยสีนะคะ แล้วก็ตามด้วย hair นะคะ หรือคำนามที่เราอยากจะขยายนั่นเอง ก็จะได้เป็น long wavy blonde hair ผมสีบลอนด์หยักศกยาวนะคะ หรือเป็น long wavy hair แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็น wavy blonde hair ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น long blonde hair ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ face face ก็คือใบหน้า ส่วนมากเราจะเป็นอธิบายแค่ shape เท่านั้นนะคะ shape เราก็จะมาดูมันจริงๆแล้ว shape เนี่ยมันมีหลายลักษณะนะคะ อันนี้คือครูแค่ยกตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ อันที่หนึ่งค่ะเป็น oval oval ก็คือเป็นหน้าเป็นแบบหน้าวงรี square square หน้าเป็นแบบออกทรงเหลี่ยมนิดนึงนะคะ ออกเป็นแบบทรงเหลี่ยมนะคะ heart heart หน้าเป็นแบบตรงคางแหลมๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงโหนกเนี่ยจะขึ้นแบบตรงโหนกแก้มอะค่ะจะขึ้นแบบเยอะนิดนึง คล้ายๆกับเป็นรูปหัวใจ หรือ round round กลมนะคะ หน้าทรงกลม อ่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เห็นไหมคะ พี่หม่ำนะคะ หน้าตาเป็นยังไงคะ หน้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า square เป็น square face นะคะ หรือคนนี้เป็น oval oval face นะคะ ต่อไป nose nose ที่แปลว่าจมูกนะคะคำที่เราจะมาอธิบายหรือ บรรยายลักษณะของ nose นะคะ ก็จะมี size แล้วก็ shape นะคะ size ก็มี2 size ค่ะ มี big แล้วก็ small big แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ small ก็เล็กนะคะ ทีนี้ shape เนี่ยจริงๆแล้ว nose ก็จะมีแบบ มีลักษณะหลายๆ ลักษณะนะคะเด็กๆ แต่ตัวนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะคะ flat อันที่หนึ่ง flat เป็นแบบแบนๆเรียบๆนะหรืออันที่สอง pointed nose นะคะ หรืออันที่สองเป็น pointed nose ดูนะคะ เป็นแบบจมูกแบบชี้ๆโด่งๆขึ้นมานะคะ เรียกว่า pointed nose ต่อไปค่ะ mouth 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 นะคะ ก็จะใช้เป็น size ไปเลยค่ะ small mouth แล้วก็ wide mouth ไม่ได้ใช้เป็น big mouth นะคะ ใช้เป็น wide mouth wide ก็คือกว้างนะคะ wide ก็คือกว้าง small ปากเล็กๆนะคะ ต่อไปค่ะ lip lip ถ้า lip เนี่ย มันมีสองด้านใช่ไหมด้านบนกับด้านล่าง ถ้าแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็เรียกว่า lip ได้ แต่ปกติ ริมฝีปากเรามีด้านบนกับด้านล่าง เราก็จะใช้เป็นคู่กันนะคะ เป็น lips เป็นแบบนี้ lip คำที่จะมาอธิบายลักษณะของริมฝีปากได้ จะมีสองคำนะคะคำที่หนึ่งก็คือคำว่า full full lips นะคะ ก็คือแบบเป็นริมฝีปากหนาๆ เป็นแบบริมฝีปากแบบอวบอิ่มนะคะ ใช้เป็น full lips ได้ใช่ไหมคะอันที่สองนะคะก็คือใช้เป็น thin lip thin lip นะคะ เป็นริมฝีปากแบบเล็กๆ แบนๆนะประมาณนี้นะคะ ดูจากตัวอย่างก็ได้ มาค่ะ สุดท้ายมาดูที่ quiz time เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูมี คำถามมาให้ลองดูนะคะ มาค่ะ อ่ะ Short brown hair and wide mouth. Short brown hair and wide mouth นักเรียนคิดว่าเป็นรูปไหนเอ่ย Short brown hair and wide mouth เรามาช่วยกันแปลนะคะShort brown hair ผมเป็นไงคะ ผมสีน้ำตาล แล้วก็สั้น and และ wide mouth แล้วก็ปากดูแบบลักษณะกว้างๆนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปไหนคะ A B หรือ C เฉลยค่ะ รูป C นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Small black eyes. Small black eyes เป็นไงคะ ตาสีดำเล็ก เป็นรูปไหนคะ รูป A นะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว ไม่มาซะงั้นนะคะ งั้นครูขอผ่านเลยแล้วกันนะคะ โอเค ไม่เป็นไร การบ้านของนักเรียนนะคะ นักเรียนลองเขียนอธิบายลักษณะภายนอกของนักเรียนนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกครูนิดนึงนะคะ ว่านักเรียนอธิบายลักษณะรูปร่าง ลักษณะแบบตั้งแต่คอของตัวเองขึ้นไปเนี่ย อธิบายเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.